เอกต่อมาลูกน้องของนางสุนัขจิ้งจอกได้มาบอกว่าตอนนี้พวกกระทิงมันบุกเข้ามาแล้วนางสุนัขจิ้งจอกเลยสั่งให้ลูกน้องยกที่กั้นขึ้นแต่พวกกระทิงมันได้ใช้เรือที่มีที่ตัดเหล็กพยายามที่จะตัดโซ่เข้ามาถึงแม้ว่านางสุนัขจิ้งจอกจะพยายามขัดขวางแล้วแต่ก็ไม่เป็นผลโซ่ที่กั้นนั้นโดนตัดออกพวกกระทิงสามารถบุกเข้ามาได้นางสุนัขจิ้งจอกเลยรีบกลับไปที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์และทันใดนั้นซื่อหมาก็ได้ฟื้นตัวขึ้นเป็นจังหวะเดียวกันกับนางสุนัขจิ้งจอกโดดลงมาพอดีเธอจึงบอกซื่อหมาว่าเพื่อนเก่าที่เป็นกระทิงมาหาน่ะซื่อหมาเลยถามว่ามันต้องการอะไรนางสุนัขจิ้งจอกเลยบอกว่าเขาต้องการเมืองสุราทันทีที่หัวหน้ากระทิงได้กระโดดลงมาซื่อหมามันก็บอกว่าจะจัดการเจ้ากระทิงนี่เองพร้อมยังกล่าวขอโทษนางเอกเซียวชิงฉันขอโทษด้วยนะทันใดนั้นเจ้าซื่อหมาก็เข้าจู่โจมกระทิงทันทีถึงแม้ว่าเจ้ากระทิงนั้นจะตัวใหญ่เทอะทะแต่ว่ามันก็มีความว่องไวสูงพร้อมทั้งโจมตีซื่อหมาด้วยความเร็วและความแรงแต่ซื่อหมาเขายังตั้งลำอีกครั้งแล้วก็พุ่งไปจู่โจมเจ้ากระทิงรอบสองรอบนี้เจ้ากระทิงฟันลงไปที่ดาบของซื่อหมาอย่างแรงทำให้ดาบของซื่อหมาแตกออกแต่ก็ยังเหลือตรงโคนดาบที่มีความคมอยู่นิดหน่อยแต่เจ้ากระทิงมันฟันแรงไปหน่อยอาวุธของมันได้ไปติดอยู่ที่พื้นและมันก็ดึงไม่ขึ้นและซื่อหมาก็ได้ใช้มีดดาบแทงเข้าไปที่ตัวเจ้ากระทิงแต่ทันใดนั้นเสื้อเกราะของเจ้ากระทิงก็ได้เปล่งแสงขึ้นมาซึ่งมันดูคล้ายกับตัวอักษรในจีวรของหลวงจีนฟาไห่มันได้หัวเราะแบบพอใจมันได้จับหัวของซื่อหมากระแทกลงพื้นอย่างจังแล้วจับหัวซื่อหมาขึ้นมาพร้อมทั้งบอกว่าซื่อหมาในที่สุดมันก็จบเสียทีซื่อหมาก็ยิ้มเยาะเย้ยนะครับว่าเจ้าจะรู้ได้ยังไงว่านี่คือจุดจบทันใดนั้นเจ้ากระทิงก็ได้หักคอซื่อหมาทำให้เขาเสียชีวิตทันที